ครับกลับมาเจอกันอยู่ผมเป็นเกรซคิวเลอร์นะฮะหรือเอ็กเกรซนั่นแหละ เหมือนกันวันนี้เล่นเกมไหมครับนี่เกมอะไรครับคุณไอ
Skywar อีกแล้ว
สกายตัวหัวคอนะฮะ
Skywar หัว
ป่วย นะวันนี้อยู่กับใครอะ
อยู่กับมนุษย์ครับ
อ้าวดีดี
คนเดิมเพิ่มเติม เพิ่มเติมคือชื่อแนวใหม่ครับ
เอ็กวายคิวเอ็กวายคิวเลอร์หรือคิงเกมเมอร์สวอร์ดนะ
เปลี่ยนไปแล้วนะ ไม่คนเดิมนะครับเพิ่มเติมเปลี่ยนใหม่เอ้ยคนมาคนมา เฮ้ยไม่ใช่
เก็บไป
ไปไปไป
อามึงกำลังเก็บของ
ลัดคิวลัดคิว อุ้ยเหี้ย สิ่งเหี้ยอะไรวะ
ไม่เร็วจะไม่ยุ่ง
ตอนนี้ผมจะคิวแล้วคิวแล้วเก็บจะเก็บแล้ว
เพื่อนเพื่อนเพื่อนอย่าเพิ่งรีบเพื่อนอย่าเพิ่งรีบ
จะเก็บแล้วนึง กูรีบรีบมากรีบมาก
ติดรีบไปทางไหนจะติดรีบไปทางไหนจะติดรีบไปทางไหน
เก็บหนึ่งเก็บหนึ่ง อ่าจะโดของนะไม่ดีนะเอ้ยไม่ดี
เออเออ กูจะตายละ
ยายฮิวหน่อยยายฮิวหน่อย
มันละ
แตงแตง มากูไปสอยเอง สบาย โอ้ยเหี้ย
เร็วเร็วเฉียตายละท่านผู้ชม
ไปแล้วต่อ
ไปต่อไหมต่อเลย ต่อต่อยาวๆ
คำหยาบเยอะคลิปนี้
ต้องมาใส่ intro แล้วก็ render คลิปอีกลำบากแท้ชีวิตนัก cast เกม
ของผมไม่ลำบากเพราะไม่มี intro ไม่ต้องใช้
แล้วก็ไม่ render คลิปเลย
ไม่ต้อง render ครับ
มันตัดต่อเลยนะมึง
ไม่ต้องตัดต่อ
ผมก็ว่าตัดต่อ
เออ
มันหลัก
แล้วตัดแล้ว intro ไม่ตัดต่อเหรอครับไอ้ห่า
ๆเออเออเออตัดต่อมันก็ได้ ต้องเข้า
โธ่ต้มหมูแตก
กว่าจะได้ลงคลิปต้องเข้าเคนตาเซียอีก ลำบากใจแท้
ในเวลาไปกลางครับ มา
รีบร้อนไปเปล่า
ไม่รีบครับอันนี้โคตรรีบ เดี๋ยวต้องไปรุดของที่ตรงกลาง
มันดูเหมือนแหลกๆอ่ะ
ไม่งั้นเดี๋ยวจะมีคนมาโล่ก่อน ไปกลางครับ ไปกลางเพื่อเอาโล่ครับ เอาโล่เอาโล่เอาโล่
อือหือสายพุทธคุณ
เกิดการทะเลาะวิวาทเฮ้ย
คุณนักผมไม่เอาของฮะ
ชิบหายตายแป๊บ
เอาไม่
ชิบหายตายแล้ว
อือหือข้างบนก็ไม่เอา
จะตายแล้ว help me help me เออชิบ
ปล่อยไปอย่างที่เป็น ตายเหรอไหนเพื่อนกำลังไปช่วย
กูตายตั้งแต่สิบปีที่แล้ว มาช้าไป
ใครฆ่าเพื่อน ใครมึงฆ่าเพื่อนกูใช่ไหมเอาไอ้เหี้ยเอาไป
ไอ้นั่นแหละ
ทำไม
ไอ้เสื้อทองอ่ะ ไอ้เสื้อทองอ่ะ
จะไม่จะไม่จะไม่จะไปเหรอจะไปเหรอเฮ้ยจะแวบจะแวบอือหือตอนนี้เป็นคนที่กากที่สุดเลยครับ
โอ้ย อันนี้ กัดที่สุดในโลกว่าได้
รู้หรือไม่ เรากากมาก
ไปต่อ Let's go
Let's go
มันจะของ
อะไรอะ
เฮ้ยเปลี่ยนคิดดีกว่า มา
หวัดอย่างนั้นตู
เฮ้ย แบบนี้ ไม่ได้แล้วต้องต้องรีบรูทแบบนี้ต้องรีบรูท มันต้องโชว์ฟาสบิดสกิลฟาสบิดจักป่ะ
เรื่องคิวชักบิด
ฟาสฟาสบิดโชโง่
หิน
อุ้ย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 ของดีจัง
เดี๋ยวมันคือต้องเปิดการีน่ากำลังเปิดการีน่าอยู่
ปกติน่าไม่มันแหลก มันเป็นภัยต่อไมค์ครับนะ
ไม่แรก
ใครๆก็รู้สำหรับคอม คนเด็กกากนะ
แล้วมึงคุยกับกูได้ไง
เอ้ยเฮีย หนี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 
มาแล้วมาไปคายไอ้จงครับไอ้จงครับไอ้จงครับไอ้เจ้าเฮ้ยตกตายแล้วพี่
เอาเสื้อกูวะ อาจจะไอ้ควาย
แล้วก็โดนคนหลอยด้วย
ด่าเลย
กระดานตกปุ๊บก็มาตีจังเลย
นี่ก็ช็อต
เออฝากฆ่าตัวให้อยู่ตรงกลางคนนึงอ่ะ มันฆ่าตัวไว้เพื่อน
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมา ตื้อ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 
เอาเลยเอาเลยจัดเลย
ตื้อตื้อ
จัดเลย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 
โอ้ย combo combo
ฆ่าผู้หญิงมันผู้หญิงมา
ครับ
ผู้หญิงมันมากลางอ่ะ
กูไม่กูไม่เอาอ่ะชิบหายแต่ตายห่า
ไปกลางเลย มันกาก
ต้องการเสื้อหมวก
มันมาเองมันมาหาเองละ
เอาไงเอาไง
อ้าวมันมันโยนกางเกงให้อ่ะไปเจอเจอเจอเอา
ไม่เอาเกรงใจ
หลบครับ
กูเหี้ย ลุมนี่หว่า
อืม
เฮ้ยทำไมชื่อเป็น
สถาบันการหมาหมู่
ทำไมชื่อเป็นเสียเงินวะ
มีอะไรมียศอะไรมั้ง ยศวายพีมั้งสงสัย
เดี๋ยวคิง
เรายังไม่ถึงหมื่นเราเปลี่ยนไม่ได้ ไม่ ไม่กี่ชาติแล้วก็ถึงหมื่นครับเพื่อน เปิดโป
สามสิบปีครับ
เอ้ยตกเอาตาย
นี่ อันนี้เขาเรียกว่าโคตรโง่โคตรโคตรโง่
อืม พลังของเด็กกล้าแข่ง
ขอดาบมัน โอ้สายนี้อนาถมาก
อืม เราจะไม่บอกมันนะครับเราจะไม่บอกมันนะครับ
อุ้ยชับเนี่ย
เราจะไม่บอกมันนะครับครับ
กูรู้นะอะไรมานั่นไง
อืมอ่า
นั่นไง
เราจะไม่บอกไม่กล่าว
ว่าแล้ว ว่าแล้ว
เราเป็นเด็กดีไม่เคยบอกใคร
รอดีครับรอให้เกิดอะ
ตัวพ่อเกิดครับ
รอแม่มันเกิดนะครับ
พ่อเกิดตั้งนานแล้วก่อนเกิดกันกูอีก มีเล่นอยู่สายเล่นอยู่ไม่กี่สายเองคิดทีม
เพื่อ หนึ่งสองสามสี่ห้า
ทำ challenge กบกันไหมเพื่อน
สายกบเหรอ มันต้องสายเกียร์แล้วมัน
มาจัดไปสายกบ
รู้ว่าสายนี้สายอะไร ใครๆก็น่าจะรู้นะ
สาย
นี่
คิปเปอร์ จัดไปชุดแจก
ไปบึมไปบึมตูดอื่นดีกว่า เอาเกาะไหมกูหน่อย
ไม่มีครับ ก็ใส่อยู่
เอาไปกูให้
อะไรมัน
บึ้ม
เกาะอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยคิวคิวแล้ว
พี่ไม่เอาเกาะเหรอ
คิวสองครับ
พี่ไม่เอาเกาะเหรอ
มีเกาะแล้ว
เอาเกาะไปเกาะไปไม่ทันละเอาโจรซีน
เอาแก๊ปให้กูบ้างก็ดีนะ
ไม่มีแก๊ปสักลูกเลย เอานี้ไป
ไอสัตว์
ไม่เอาหรอกข้างหลังอะ
อ่า
ใครมีธนูให้เขาบ้าง
ไม่มีว่ะมีแค่มีแค่โบ
เออขอหน่อย
เอาไปเอาดิ เดี๋ยว
กำลังไปกำลังไปดูมัน
ช็อตมันดิช็อตเอ็มดิช็อตเอ็ม
ยิงเลย
เฮ้ยมาเอา speed เอา speed
ช็อตเอ็ม
ไป
ต่อนะครับ
จะมุ่งให้กูบ้างเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยระวัง
แต่รอรัดอย่างเดียวพอ
ไปเร็ว
กูตายรัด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 
เก็บมาหนึ่งเก็บมาหนึ่ง เก็บมาหนึ่งเก็บมาหนึ่งเก็บมาหนึ่งเออ
เก็บไปหนึ่ง ไปหนึ่งเก็บไปหนึ่งเก็บไปหนึ่งเก็บไปหนึ่ง
เออ ตาย
เก็บไปสอง
ไม่เอาเสื้อเอ็นชานอะ
เฮ้ยแว็บไหนว่าเตือนฉันไม่เห็น
ตาบอดใช่ไหมเนี่ย เนี่ย โหใต้ตีนเลยคนหัว
อุ้ยแหละอันนี้เหรอ
เนี่ยเออ
ไหนวะ
อนาถ
อ่าไม่มี
เรียกว่าโคตรอนาถดีมั้ย
ไม่เจอเลย โยนของกากๆทิ้งครับมันแหลกโอ้ยใครยิงวะเนี่ยอย่าให้รู้
อยู่กลางไอคนยิงอ่ะ มันไม่มันไม่มีเสื้อกางเกงมันมีแค่ หมวกตรงตีนแค่นั้นแหละ
โอ้ยแหลกเว้ย
มีแค่นั้น ไม่ไม่แหลกอ่ะตอนเช้าโคตรแหลกเลยแหละ
ความแหลกโคตรบังเกิดเลย
เรียกว่าปิงลดไปสามเท่า
เออ
โอ้ย
อาทิตย์แล้วมันแหลก
เขาเรียกว่าคนหล่อเป็นพระคุม
อืมคนหล่อยากคมทำไมก็ไม่มีนะ
อยากได้ อยากได้เปล่าเดี๋ยวให้ มันมีสูตร
เออ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย คิวดิ คิวฮีเอ้ยหลังหลัง หลังอุ้ย ระวังโดนด่าแฮะมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ไอ้จะพึ่งเอาตัวเองไป
คือตาย โง่
อือโง่มากวางลาวาเหลือเอง
ที่ท็อปที่สาม
รู้สึกว่าคลิปนี้ทำไมเราโง่จังวะ
ไม่รู้ดิมึงมึงโง่กว่ากูเยอะเลย
อะไรเอ๊ะสองสามตามั้ย
สามตาขาวเดียวเหรอ
อืมสายนี้มันคุ้นๆ
เอ้ยไอคนเมื่อกี้ว่ะ
อะไรวะ
มาคนเดียวคือละ กูภาษา support ละ
สายอะไรอีกเนี่ย
อู้ขอขอ
มันแย่งของ
อุ้ยอุ้ยของดีมีคุณภาพ
ไม่มีที่เกาะครับไม่มีที่เกาะ
เพราะ มีล็อตด้วย
แต่ผมมีผมก็มีแต่ผมไม่มีที่เกาะ
นี่กูมี กูมีแค่เนี้ย เนี่ยกูมีแค่นี้เอ็กเลส เอ็กเลสเอ็กเลส กูไม่มีดาบกูไม่มีดาบแฮกเหรอแฮกนี่ว่า มือตบเฟียวได้เป็นไงอ่ะมือตบอุ้ยอุ้ยอ่ะ
อาจารย์
เอาไงเอาไงเอาไง
มัน
ตายตายตาย
มือเปล่าก็เฟี้ยวได้ระวังระวัง
เป็นขนาด
โดดเลยไอ้ มันเลือดเดียว โดดเลย
กูไม่มี กูไม่มีดาบ
เออ
หาเจอละดาบกว่าจะเจอ
ไปเลยโดดเลยมันกาก
กูปลาอะไรมา ปลาอะไรมาปลาอะไรมาตรงนี้
มันเลือดแค่ยี่สิบในมีเกาะด้วย
ปลาอะไรตบโป๊ะ
เออแหลกแค่ได้นะครับท่านผู้ชม แหลกไหมไอ้
ไม่มีเสื้อ อันหนาไหมล่ะครับ
ตัดเปิดนะฮะไฟมันยังแหลกเลย
อุ้ยเกือบล่วง
มันจะกันเรื่องอืม
โอ้ยเหี้ยดาบไฟ ธนูไฟหรือดาบไฟ
มาบางทีธนูมันจะยิงมันไฟไป
ใครยิงเอาวะ
ไอ้พวกนั้นอะ
มันต้อง
อะไรแหละโอ้ขอบใจที่ให้ยาฮิว แต่ได้แป๊บเดียวก็ไปแล้ว
ชาเดน
เอาเลยเอาเลย
ไปแล้วไปแล้ว
ไปเลยให้ไปเลย ไอ้มึงไม่ต้องฟาสบิดก็ได้เกรงใจ
ไม่ได้ฟาดไปเด็กกูโคตรฟาดจิต
เอาเลยไปล้างเลยไปล้างเลย
เออ ไปรับมาแล้วครับใส่ล้าใส่ล้า
เอาแล้วเรามาดูเพื่อนเรานะโอ้ยแหลก
มาแล้ว อุ้
อืมไม่น่ารอด
ยโคตรเกรียน
ดูแล้วไม่น่ารอด
โคตรอุ้ยแฮกแฮกแฮกหรือเปล่า
ไม่ใช่
เอ้ย นี่มันยศโพลิส นะ
เฟรมเบรกกลับไปสักที
เฮลเปอร์ยศยศที่อะไรวะยศเฮลเปอร์
เฟรมเบรกไปครับท่านผู้ชม เป็นหวัดไอ้ครับตัว
ไม่มีดาบว่ะ
นะ
เฮ้ยเปลี่ยนทัน
โอ้ยแหลก
แล็กกี้ก็ว่าได้ โอ้ยขอล็อกขอล็อก อาแจกดาบฟรีทั่วโลก
โคตรแหลกอะ แหลกก็ต้องไม่เป็นคน
เหนื่อย
บอกให้มันไปคนเดียวเดี๋ยวผมเนี่ย
ฟาดบิดฟาดบิดมากลางแล้วครับฟาดบิด
อืม
เฮ้ยเดจิลิบิดเดจิลิบิด หาเอว
ไประวังโอ้ยจะปั๊บอะไรกัน
อุ้ยสัตว์ตาย
อืม
ตายตาย
เฮ้ยปั๊บปั๊บ ทำอะไรเลย
ใครจะอยู่ใครจะไปอ่ะ ไม่รู้อ่ะ
อุ้ยแหลก
ที่รู้ใครจะตายแล้วไม่รู้
ที่รู้ว่าแหลกมาก
อุ้ยดาบไฟมาแล้วครับ
ชะตากรรม
ฮึ เย่จ้า
ที่มันไม่กินเลย
เอาไงเอาไงเอาไงโอ้ยเฮ้เฮกหรือเปล่าโอ้ไม่ใช่เฮก
โอเคต่อเอาตายเหรอเพื่อนโอเคนะครับแบบนี้ก็จบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด
แต่โคตรโหด
subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไอไอเป็นเกย์สวัสดีครับ